ธนัทชัยวชิรศักดิ์หรือนัทกรุงสยาม เขาเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนวัดเบญจมาบพิตรและเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง เมื่อครั้งที่เข้าแข่งขัน และได้รางวัลแฟนพันธ์แท้จตุคามรามเทพเมื่อปี 2007 ด้านงานพิธีกร คุณนัทรับหน้าที่พิธีกรมาแล้วหลายรายการ และในวันนี้เขาพร้อมแล้วกับการพาพวกเราไปบุกตะลุย คุยกับเยาวชนคนรุ่นใหม่ ในรายการวาไรตี้ทีน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ Variety Teen ครับ Variety มันๆของคนที่มีวัยและหัวใจเป็นทีน เช่นคุณครับ ขณะนี้ผมอยู่ที่โรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนีนนทบุรีครับ ซึ่งเป็นสาขาที่ 5 ของโรงเรียนบดินทร์เดชา วันนี้ผมจะมาพูดคุยกับน้องๆ ซึ่งเป็นตัวแทนของโรงเรียนนี้นะครับ ว่าเขามีความสามารถและความคิดเห็นอย่างไรครับ เชิญตามผมมาครับ ถ้าน้องมีโอกาส แล้วเราจะเอาข้อดีของที่เราไปอยู่ที่อังกฤษ ข้อไหนมาใช้ในประเทศไทย
เรื่องความสะอาดของที่นู่นค่ะทุกคนที่นู่นเขามีระเบียบในตัวเองค่ะของคนไทย ทิ้งที่ไหนก็ได้
อือฮึ
แต่ของเขาแยกถังขยะ
อืม
ซึ่งถ้าสามารถนำมาปรับใช้กับคนไทยได้
อืม
มันก็คงจะเป็นสิ่งที่ดีมากค่ะ
ไม่ใช่สิ่งที่ฝัน
ถ้า หากฉันตายจะอยากจะร้องไห้หรือไม่เธอจะเสียใจให้กันหรือเปล่า คำถามค้างคาในใจถ้าหากฉันตายเธอจะเสียใจหรือไม่เหตุผลที่รักที่หัวใจ ทนเจ็บอีกแค่ไหน เธอจะร้องอ้อนวอนแฟนฉันให้ฉัน มา ใช่หรือไม่เธอ
โอ้โหสุดยอดครับสวัสดีครับน้องๆครับสวัสดีครับ เดี๋ยวเรามานั่งพูดคุยกันนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนั่งตรงนี้แล้วกันนะครับ ครับตอนนี้เราอยู่กับน้องๆวัยทีนของโรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนีเดี๋ยวเรามาสนทนากับเขาดูครับว่าเขามีความคิดเห็นกันอย่างไรนะครับเริ่มต้นจากเมื่อสักครู่นี้ เพลงสักครู่นี้ไม่ค่อยได้ยินคือไม่คุ้นหูเลยเป็นเพลงของ
ผมแต่งเองครับ
เราแต่งเอง
ครับ
ชื่ออะไรครับ
คำถามถึงครับ
เพลงคำถามถึงในเพลงนี้มันสื่อถึงเกี่ยวกับเรื่องความรักหรอ
ความรักครับ
เราไปหลงรักสาวๆเหรอ
ครับ
อ๋อ แล้วพอเราแต่งเพลงนี้เป็นไงเขาได้ฟังเพลงนี้แล้วเขาเป็นไงบ้าง
เลิกครับ
<laughs> จบข่าว น้องดุดเสียงดีขนาดนี้นี่เคยเข้าประกวดอะไรไหมครับ
เดอะสตาร์ครับ
เดอะสตาร์ได้รางวัลประเภทไหนอะไรยังไง
ตกรอบครับ
ตกรอบทำไมถึงตกรอบครับ
ประสบการณ์ผมน่าจะยังน้อยไปฮะ
แล้วนอกจากประสบการณ์ที่อย่างน้อยแล้วเรายังคิดว่ามีส่วนอื่นที่เราบกพร่องไหม
บุคลิกครับบางส่วน
บุคลิกบางส่วน
น่าจะนะ
ผมว่าก็หน้าตาก็โอเคไหมเราว่าเพื่อนเราหน้าตาเป็นไง
ก็น่ารักดีค่ะ
เหรอ
จำมั่มเลยค่ะ
จำมั่ม จำมั่ม <laughs> แล้วเราถ้าเกิดว่าในอนาคตเราจะมีโอกาสกลับเข้ามาอีกไหม
น่าจะครับ
แล้วเราฝึกพัฒนาการร้องของเราอย่างไร
อินเทอร์เน็ตครับ
ทางอินเทอร์เน็ตคือคุณฝึกเอง
ครับ
คุณไม่ได้ไปเรียนที่ไหนเลย
ไม่เคยเรียน
คือ น้องมีเสียงที่เขาเรียกว่าเขย่าหัวใจมาก
ครับ
คือผมมีความรู้สึกผมมานั่งมายืนฟังเนี่ยมายืนฟังข้างหลังเนี่ยคือมีความรู้สึกโอ้โหผู้ชายคนนี้คือถ้าหลับตานะ หล่อมากอะเสียงคุณหล่อมาก พอลืมตามาเนี่ยก็เข้าใจฮะอย่างที่เห็นหลักฐานก็ฟ้องกันอยู่ <laughs> น่ารักคุณหน้าตาดีคุณหน้าตาดีอ่ะแล้วนี่ขออนุญาตยกมาทางนี้ไอ้ที่เรานั่งอยู่เนี่ยเขาเรียกว่า
ครับ
คาฮองครับ
คาฮอง
ครับ
ไหนๆลอง sample สักนิดดิ
ประมาณนี้ครับ
นิดจริงๆอะนะเอาสักสองนิดแล้วกันอ่ะไหน อ๋อนี่ไม่ธรรมดานี่คาฮองอ่ะเดี๋ยวเรามาน้องสุภาพสตรีท่านนี้บ้างเราชื่ออะไรครับ
ชื่อนางสาวแสงตะวันลอยวัฒนากุลค่ะ ชื่อเล่นชื่อป้ายค่ะ
น้องป้าย
ค่ะ
น้องป้ายนี่มาทำกิจกรรมอะไรเอ่ย
ก็เป็นนักร้องค่ะ
นักร้อง
เป็นนักร้องของวงดนตรีลูกทุ่งที่นี่ค่ะ
วงดนตรีลูกทุ่งที่นี่
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงเลือกที่จะเป็นนักร้องวงดนตรีลูกทุ่งครับ
ก็ตอนแรกก็เป็นนักร้องที่โรงเรียนเก่ามาก่อนค่ะ แล้วก็พอมาถึงมาเข้ามาอยู่ที่นี่ใช่ไหมคะ ก็มีที่นี่มีการประกวดร้องเพลงค่ะ
อืม
แล้วก็เลยได้เข้าร่วมการประกวดค่ะ
อืม
พอเข้าร่วมแล้วก็เลยได้ที่หนึ่งค่ะ ก็เลย
อืม
ได้เนี่ยแหละค่ะร่วมงานกับทางโรงเรียนมาเรื่อย
อืมอ่ะไหนเราลอง sample สักเพลงสิที่เป็นเพลงถนัด
ๆได้ค่ะ
เพลงอะไรดี
ก็เป็นเพลงเพลงนี้เป็นเพลงที่หนู ร้องประกวดชนะที่นี่ด้วยค่ะ
อ่า
ค่ะก็เพลงชื่อเพลงโอ้โหบางกอกค่ะ
โอเคครับ
โอ้โหนี่หรือบางกอกพิษกับบ้านนอกตั้งหลายศอกหลายวา รถราเล่นกันวุ่นวายมากกว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนา ผู้คนเดินชนหัวไหล ไม่รู้ไปไหนเดินไปก็เดินมา
อือหื
ค่ะ
อ เสียงเย็นชามากคือเสียงมัน โอ้เสียงน้องเสียงดีมากเสียงดีมากหนูชื่ออะไรคะ
ค่ะ
ชื่ออามี่สุภาดาอิสลางกูล ณ อยุธยาค่ะ
มีกิจกรรมอื่นไหมครับที่เราได้ทำสิ
กิจกรรมอื่นนะคะก็เต้นลูกทุ่ง
เกาหลีก็ได้
cover เกาหลี แล้วก็มีเพลงสากลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
cover เกาหลีก็ได้
แล้วก็เต้นแบบประกอบเพลง เพลงที่แต่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
งั้นเดี๋ยวขออนุญาตถัดมาด้านนี้ น้องชื่อ
ชื่อนางสาวกิ่งแก้วคำเลืองค่ะ ชื่อเล่นชื่อมิ้นค่ะ
น้องมิ้นน้องมิ้นมีตำแหน่งหรือหน้าที่อะไรครับ
เป็นประธานนักเรียนในโรงเรียนนี้ค่ะ
เป็นประธานนักเรียนอ๋อพี่ศึกษาข้อมูลมาว่าที่เนี่ยที่โรงเรียนเนี่ยมีการเลือกประธานแบบการเลือกตั้งจริง
ค่ะ ใช่ คือจะให้นักเรียนที่สนใจอะค่ะ แล้วก็มาสมัครกับ ทางคณะครูอะค่ะ แล้วก็คุณครูก็จะประเมินสถานภาพนักเรียนว่ามีบุคลิกพอที่ จะมาทำหน้าที่ของตรงนี้ได้ไหม
เนื่องจากเราเป็นประธานนักเรียนแล้วเราจะมีนโยบายอย่างไรที่จะทำให้โรงเรียนเราเนี่ยมีชื่อเสียง มากกว่าเดิม
ก็ ถามว่าตอนนี้มีชื่อเสียงไหมก็มีในระดับหนึ่งเพราะว่าโรงเรียนเราล่าสุดก็เพิ่งได้รางวัลพระราชทานระดับภาค
อืม
แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ก็คือในโรงเรียนเราที่ได้ก็คือ จะเป็นวงโยธวาทิตที่ได้ไปประกวดมาได้ถ้วยพระราชทานเหมือนกัน
อืม อืมแต่เมื่อสักครู่เห็นมีอีกกิจกรรมหนึ่งกิจกรรมอะไรนะครับ
Twinning School ค่ะ
Twinning School คือ
ค่ะก็คือการจัดค่ายค่ะจัดค่ายภาษาอังกฤษให้กับน้องค่ะ
อืม อืม
น้องๆโรงเรียนประถมอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็หรือว่าโรงเรียนเด็กพิการอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีค่ะ
อืม ซึ่งโรงเรียนเราเป็นผู้กระทำกิจกรรมนี้
ใช่ค่ะ
อืม
นอกจากนั้นนะคะโรงเรียนเรายังมีการพัฒนาด้านภาษาค่ะ
อ่า
ซึ่งเป็นการทำ MOC
อ่าฮะ
เขียนสัญญากับทางมาเลเซียค่ะ
อือฮึ
ซึ่งทางเราจะส่งเด็กไปศึกษาค่ะ
พี่พอทราบมาว่าตัวน้องเองก็เป็นนักเรียนที่ได้ไปศึกษาอีกประเทศหนึ่งเหมือนกัน
ค่ะใช่ค่ะ
ประเทศอะไรครับ
เป็นประเทศอังกฤษค่ะเมืองยอร์กค่ะ
เมืองยอร์กไปอยู่นานไหมครับ
เป็นเวลา3อาทิตย์ค่ะได้ทุน ของทางอบจจังหวัดนนทบุรี
อ่าฮะ
ร่วมกับมหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะ
อือฮึ
ที่ไปศึกษานะคะเกี่ยวกับภาษาอังกฤษล้วนๆเลยค่ะ
อือฮึ
มีทั้ง listening writing reading grammar ครบค่ะ
อือฮึ อือฮึ
แล้วการที่เราได้ไปศึกษาต่อต่างประเทศค่ะรอบๆตัวเรา จะมีแต่ภาษาอังกฤษ แค่ไปเดินตามถนน เดินตามซูเปอร์มาร์เก็ต เดินตามตลาด ตามสวนสาธารณะของเขา ภาษาอังกฤษ เราจะได้ยินตลอดเวลาค่ะ ตัวหนูมีความรู้สึกว่า learning from doing ค่ะ
อือฮึอือฮึ
ก็คือเราจะเรียนรู้ด้วยการทำการกระทำ
อือฮึ
เราฟัง เราพูด เราเขียน เรากล้าที่จะทำเรากล้าที่จะพูดออกไป ภาษาอังกฤษเราจะได้ด้วยทุกภาษาค่ะ
อือฮึอือฮึ
ซึ่งเกิดจากการฟังพอเราฟังอ้าวคำนี้ได้คำนี้ได้ เราก็จะได้เรื่อยๆค่ะ
อืมเราไปเรียนที่นั่น กี่เดือนกี่วันครับ
ค่ะเป็นเวลา3 สัปดาห์ค่ะ
3 สัปดาห์รูปแบบการเรียนนั้นเขาเป็นอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ ก็แตกต่างจากประเทศไทยอย่างสิ้นเชิงนะคะ
อือฮึ
เพราะว่าประเทศไทยเนี่ย เวลา7:45 7:45 นาทีเราต้องมาเข้าแถวใช่ไหมคะ
อืม
แต่ทางนู้นเขาให้นักเรียน พักผ่อนถึงเวลา9โมงคุณต้องมาถึงห้องเรียน ไม่มีการเข้าแถว
9 โมง อืม
ค่ะ9โมงก็เริ่มเรียน จะเป็นการเรียนแต่ละวันก็จะแยกเป็น skill ค่ะ
อือฮึ
เป็น listening writing reading speaking grammar อย่างเงี้ยค่ะจะแยกเป็น
อืม อือฮึ อือฮึ
skill พอ
9 โมงถึงเที่ยง
ค่ะ
10 โมง11 โมงเที่ยงเรียน3 ชั่วโมง
ค่ะใช่
แล้วเรียนเป็น skill คือว่าวันนั้นแค่เรียน reading ก็ reading ทั้งวันเลย
เป็น2 skill ต่อ1วันค่ะ
สอง skill ต่อหนึ่งวันอ่ะก็คือ skill ละชั่วโมงครึ่ง
ค่ะใช่ค่ะ
อ่าโอเคครับ
แล้วก็ teacher ที่สอนเนี่ยค่ะเขาเหมือนกับว่า ไม่ได้มีเป็นหนังสือเป็น workbook มาให้ค่ะ
อืม
เป็นชีตเป็นแผ่นงานที่ต้องใช้ความคิดความสามารถของตัวเองประกอบด้วย
อืม
อย่างของไทยจะสอนตามแบบสอนใช่ไหมคะ
อืมตามหนังสืออืม
ค่ะแต่ของเขาจะเป็นชีตที่เหมือนกับอัปเดตอย่างมีข่าวใหม่มาใช้ร่วมกับเทคโนโลยีเขาใช้ร่วมกับคอมพิวเตอร์ด้วยค่ะเวลาใช้สอนจะมีคอมพิวเตอร์ตลอด
อืม อืม อืม
แล้วก็ ในเหตุการณ์รอบตัวอย่างเช่นเขาชอบนำข่าวมาสอนค่ะ
อืม
นำ passage มาพอนำ passage มาเนี่ยมันจะมี
อืม
grammar อยู่ในตัวเอง
อืม
มี reading ให้เราอ่านอยู่ในตัวเอง
อืม
มี listening จากการฟัง teacher อ่านให้ฟัง
อ่าฮะ
ซึ่งคิดมันเป็น skill ที่ครบอะค่ะ
อ่าฮะ ที่เมื่อสักครู่น้องบอกว่าที่เราไปเรียนที่อังกฤษเขาให้เรียนถึงแค่เที่ยงแล้วหลังจากนั้นเขาทำอะไรครับ
ค่ะหลังจากนั้นจะเป็นการนำนักเรียนไปทัศนศึกษาค่ะ
อืม
แล้วก็จะมีการนำเล่น treasure hunt คือการล่าสมบัติ
อ่าอ่า
การใช้ภาษาการติดต่อกับ ชาวต่างชาติที่เราไม่รู้จักเขาจะแจก workbook เป็นชีตมาให้ค่ะ
อืม
ว่าในวันนี้คุณต้องทำอย่างไรอย่างเช่นวันพุธค่ะจะมี project work ก็ต้องไป
อืม
สัมภาษณ์ชาวต่างชาติซึ่งการไปสัมภาษณ์เนี่ยเราต้องใช้ภาษาต้องพูดเองต้องฟังเขาได้
อืม อืม
ต้องสื่อสารกับเขาให้ได้อย่างเงี้ยค่ะเป็นการฝึกการพูดของเราแล้วก็การฟังของเราค่ะ
อืม อืมถ้าน้องมีโอกาสเหมือนเพื่อนเราที่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
แล้วเราจะเอาข้อดีของที่เราไปอยู่ที่อังกฤษ ข้อไหนมาใช้ในประเทศไทย
ส่วนตัวเราชอบเรื่องความสะอาดของที่นู่นค่ะ
ความสะอาด
สะอาดมาก
อือฮึ
ทุกคนที่เขามีระเบียบในตัวเองค่ะ
อือฮึ
อย่างการแค่การทิ้งขยะมันเป็นเรื่องเล็กๆที่ ทุกคนมองข้ามว่าแค่ทิ้งขยะแค่
อือฮึอือฮึ
โยนมันลงถังไปของคนไทย ทิ้งที่ไหนก็ได้แต่ของเขาแยกถังขยะ
อือฮึ
ของแห้งของรีไซเคิล
อือฮึ
แล้วรถขยะไม่ได้มาเก็บที่บ้านเราทุกวันเหมือนที่บ้านเราทำนะคะ
อืม
เขาเก็บอาทิตย์ เก็บทุกสัปดาห์ค่ะแต่ว่า สัปดาห์แรกเก็บเป็นขยะรีไซเคิลสัปดาห์ที่สองเก็บขยะเปียก
อืม อืมอืม
ซึ่งเขาสามารถทำได้โดยไม่มีปัญหาไม่มีข้อขัดแย้งไม่มีการติดขัดอะไร
คือเขาเก็บขยะเป็นสัปดาห์
มัน ค่ะ
แล้วมันไม่ล้นมันไม่เยอะแบบ
ไม่ล้นค่ะไม่มีค่ะ
อืม
เขาเก็บได้มันน่าทึ่งนะคะที่เขาสามารถทำได้อย่างแล้วตามเดินไปตามถนนเนี่ยไม่มีหรอกค่ะว่าจะมีกระป๋องโค้กไม่มีค่ะเริ่มจากตัวพลเมืองของเขาเองค่ะพลเมืองเขามีระเบียบค่ะชอบส่วนนี้
อืม อืมอืม อืม อืม
ซึ่งถ้าสามารถนำมาปรับใช้กับคนไทยได้นำมาปรับใช้กับประเทศเราได้
อืม
มันก็คงจะเป็นสิ่งที่ดีมากค่ะ
เอาละครับถ้าให้น้องๆเป็นตัวแทนของโรงเรียนบดินทร์เดชาหรือของวัยทีนตอนนี้น้องๆอยากสื่ออะไรให้กับท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้าน
เด็กไทยเนี่ยมีความสามารถทุกคน คือว่าผู้ใหญ่มักจะพูดว่าเด็กในวันนี้เป็นอนาคตของชาติ แต่ด้วยณขนาดเวลาเนี้ยทุกคนกลับไปสนใจเรื่องการเมือง
อืม
ต้องมาแก้ไขปัญหาเรื่องคนทะเลาะกันเพราะอะไรประโยชน์
อืม
มันมีประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องแน่นอน
อืม
ก็คืออยากจะให้แบบเบี่ยงเบนสนใจตรงเนี้ยให้มาสนใจกับเด็กไทยของเรามากยิ่งขึ้น คือสนใจกับเด็กไม่ใช่แค่แบบว่าเห็นว่าเป็นเด็กเรียนไป แล้วคุณไปหาอนาคตอะไรอย่างข้างหน้ามันไม่ใช่ คุณควรจะใส่ใจให้มากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไหนลองมาผู้ที่เคยเข้าประกวดเดอะสตาร์เราจะสื่ออะไรแทนเพื่อนๆเราบ้าง
ก็ขอพูดสั้นๆนะ เด็กไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกครับ
โอ้โหคุณสั้นและกินใจมากแหมนี่แหละครับเด็กไทยที่ไม่แพ้ชาติใดในโลกกับโรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนีนนทบุรีครับ
อยู่ที่เรียนรู้ อยู่ที่ยอมรับมัน ตามความคิดสติเราให้ทัน อยู่กับสิ่งที่มี
ไม่ใช่สิ่งที่ฝัน
และทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุด
อืม
Measure me in metered lines and one decisive stare. The time it takes to Get from here to there.
โอ้โห สุดยอดครับน้องเดี๋ยวสักนิดนึงอันนี้เขาเรียกการต่อสู้แบบ
ยูยิตสูครับ
ยูชิสุเอ๊ะแต่ชุดคล้ายๆยูโดนะ
ครับใช้ใส่ใช้เล่นแทนกันได้ครับ
อ๋อโอ้โหนี่คงจะเหนื่อยเดี๋ยวเรานั่งคุยกันดีไหมเดี๋ยวนั่งตรงนี้เลยแล้วกันเอาง่ายๆเชิญครับเชิญครับ เดี๋ยวให้แนะนำตัวก่อนครับน้องชื่อ
ชื่อนายณัฐนันท์ ณ สงขลาครับ
อือฮึชื่อเล่นชื่อ
เนิร์ดครับ
น้องเนิร์สนะครับด้านนี้
ครับนายธีรพัฒน์ธรรมนุษย์ครับ
ชื่อเล่น
บีดครับ
น้องบีสไหนถามความรู้สึกส่วนตัวก่อนทำไมถึงเลือกเล่นกีฬายูชิสุ
เมื่อก่อนผมเคยตัวมีน้ำหนักตัวเยอะครับ
อือฮึเยอะนี่เท่าไหร่
น้ำหนัก 85 โลครับ
แล้วทำไมอ่ะน้ำหนักตัวเยอะแล้วมันยังไง
ก็มีอาจารย์เขาเข้ามาใหม่ครับแล้วเขามาทำยูโดแล้วเขาบอกว่าคนตัวใหญ่ก็เล่นกีฬาได้
อ่า อ่า อ๋อ
เขาก็เลยชวนผมมาเล่น
อือฮึอือฮึเราก็เลยตัดสินใจที่จะลองเล่นดู
ครับ ครับ
จนเล่นมากี่ปีแล้วตอนนี้
ตอนนี้ก็3นะครับ
3 ปีผลที่ได้รับจากการเล่นยูชิสูและยูโด
ครับ
คือหนึ่งน้ำหนักลงเนี่ยเห็นชัดเจนเลยตอนนี้น้ำหนักเท่าไหร่
ครับ 66ครับ
66แล้วเคยได้เข้าแข่งขันในระดับกีฬาอย่างไรบ้าง
ก็เคยเข้าระดับกีฬานักเรียน
อือฮึ
กีฬาเยาวชนแห่งชาติ
อือฮึ
แล้วก็คัดตัวกีฬาแห่งชาติครับ
อ่าฮะ
แล้วก็ที่ได้เหรียญใหญ่ๆก็กีฬาชิงแชมป์ประเทศไทยของยูยิสู
อืมได้เหรียญอะไรมา
ได้เหรียญเงินครับ
ได้เหรียญเงินมาเราพอเราเล่นแล้วเรามีทักษะยังไงบ้างในการที่เราได้เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันไหม
ได้ครับ
อือฮึอือฮึเคยได้เอาไปใช้ในชีวิตประจำวัน
เคยครับ
ไหนลองเล่าประสบการณ์สิ
ก็ผมกับพี่เลิกเรียนครับเดินไปเที่ยวกันแล้วคราวนี้เจอกลุ่มนักเรียนช่างครับ3
อ่า อ่า
คนก็เกิดมีการปะทะกันครับ
เกิดมีการปะทะกันคือเข้ามาเขามีการทักทายเอ๊ะเป็นไงสบายดีไหมมีไหม
ครับ ไม่มีครับ
ไม่มีเลย
เข้ามาใส่เลยครับ
เขาเข้ามาง้างหมัดที่จะต่อยเลยซึ่งจริงๆแล้วเจตนาเขาจะทำร้ายพี่ชายเรา
ครับ ครับ
ถูกต้องไหมแล้วยังไงต่อครับ
ผมก็เข้าไปทุ่มเขา
คุณเข้าไปเสียบ
แทนเขา
แทนพี่แล้วทุ่มเขา
ครับ ครับ
แล้วเป็นไงครับ
ก็เงียบเลยครับ
เงียบเลยเรื่องจบ
นอนเลย
จริงๆการปะทะเป็นสิ่งที่ควรจะ
เป็นสิ่งสุดท้ายครับ
เป็นสิ่งสุดท้ายซึ่งวันนั้นเขาจะมาทำร้ายพี่ชายเรา
ครับ ครับ
มันอาจจะหลีกเลี่ยงไม่ได้
ครับ
เราถึงต้องปะทะ
ครับ
น้องบีดก็มีประสบการณ์เหมือนกันคือ
โดนแทงมาครับ
โดนแทงจากความมีน้ำใจไหนเนี่ยลองเล่าสิครับ
ก็ผมกำลังจะเดินกลับบ้านครับแล้วทีนี้มีวัยรุ่นสองคน
อือฮึ อือ สองคนอืม
ครับขับมอเตอร์ไซค์มาจอดข้างๆผมจะให้ผมพาไปวัดแก้วฟ้า
อ่า
ครับผมก็ ตอนนั้นมันก็ยังไม่เย็นผมก็ไม่ได้คิดอะไร
อือฮึ
ก็ตอนแรกจะ กะจะบอกทางไป
อือฮึ
แล้วทีนี้ พี่ผมขอเถอะ ช่วยพาผมไปหน่อยแล้วผมจะมาส่งเขาพูดอย่างนี้ผมก็โอเคได้เดี๋ยวพาไปแล้วมาส่งได้นะบอก
อ่า อ่า อ่าฮะอ่าฮะ
ครับพอไปถึงตรงซอยเข้าวัดแก้วฟ้าครับ
อือฮึอือฮึ
ก็โทรหาเพื่อนเพื่อนของเขา
เขาโทรหาเพื่อนอ่าฮะ
บอกว่าเฮ้ยยังไงจะเบี้ยวหรือไม่มีงานหรือว่าไงแล้วทีนี้บอกว่า ไม่ได้อยู่กับวัดแก้วฟ้า
อ่า
อยู่ท่าอิฐอ้าวยังไงมันคนละทางกันเลย
โอ้โหนี่มันไกลกันมากวัดแก้วฟ้าที่บางกรวยกับท่าอิฐจะไกลกันมากอือฮึ
นะ ครับผมก็เอะใจตรงนั้นผมก็
เอะใจก่อน
บอกว่าเอ้ยมันเย็นแล้วกลับไปส่งได้ไหมเฮ้ยพี่ใกล้แล้วพาผมอีกนิดนึง
อือฮึ อืมอืมอืม
นี่ก็ไปถึงหน้า มหาลัยราชพฤกษ์
อ่า
จุดเกิดเหตุที่ผมโดนแทง
อ่าจุดเกิดเหตุ
ตอนนั้นฝนตกก็เข้าไปหลบฝน
ครับ
แล้วฝนหยุดกำลังจะกลับแล้ว
อือฮึ
เขาน่ะผมถือโทรศัพท์ผมไว้แล้ว
อ่า
แล้วก็กำลังจะง้างแบตโทรศัพท์ของเขาออกแล้วผมเห็นทัน
แล้วตอนนั้นคือเราจอดพักหลบฝน
ครับ
แล้วเขายืมโทรศัพท์มือถือเราไป
ใช่
อ๋อคือแสดงว่าโทรศัพท์มือถือเราอยู่ในมือเขาแล้ว
ครับ
แล้วเขาก็อีกคนนึงเขาก็แกล้งง้างแบตโทรศัพท์ของเขาเองทำหล่นเพื่อให้เราที่อยู่นั่งหลังรถเนี่ยเอื้อมเราไปเก็บโทรแบตอันนั้น
ครับ ครับ
เพื่อที่เขาจะบิดหนีเรางั้นเถอะเพื่อเอาโทรศัพท์เราไป
ใช่ใช่
เรารู้เหตุการณ์เดาได้คร่าวๆว่ามันจะมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นเราก็ทำยังไง
ใช่ ผมก็ ค่อยๆให้ถอยรถออกมาผมก็แกล้งเอื้อมไป
อ่า
ก็เอื้อม ก็เหมือนจะรู้ทันว่าทำไมเอื้อมไม่ถึงสักทีก็
อ่า
เร็วๆหน่อยพี่ผมก็เอื้อมไป
อ่า
ทีนี้ นั่นแหละพอผมรู้สึกว่าก้นผมจะหลุดจากเบาะแล้ว
ครับ
ก็บิดเลย
เขาก็บิดมอเตอร์ไซค์เพื่อจะหนี
แต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงผมก็ใช้มือเนี่ยดึงมอไซค์ไว้
อ่า ดึงมอเตอร์ไซค์ไว้
แล้วก็เหมือนจะบิดแล้วให้มันคว่ำลง
อ่าอ่าอ่า
ครับแล้วคนที่ขับก็ลงมา
ครับ อ่า
ถอดหมวกกันน็อกแล้วถามว่าเฮ้ยจะเอายังไง
อืม
ขอดีๆไม่ให้ใช่ไหม
คือขอโทรศัพท์ดีๆไม่ให้ใช่ไหมอ่าอ่า
ก็เลยจะปาหมวกกันน็อกให้มาใส่หน้าผม
อ่า ครับ
ผมก็เลยเอาเหวี่ยงหลบก่อน
หลบหมวกกันน็อก
หลบ แล้วก็รู้สึกว่าจะมีมีดเข้ามาเสียบตรงนี้ได้
เสียบที่หน้าอก
แต่ผมไม่รู้สึกตอนนั้น
ในตอนนั้นยังไม่รู้สึกว่าถูกแทงว่างั้นเถอะอืม
ผมรู้สึกแค่อย่างเดียวคือหมวกกันน็อกเนี่ยผมหลบได้แต่ ก็ยังได้ปั้มกันได้สู้กัน
อ่าได้ปล้ำกันได้สู้กัน
ก็ผมก็จับล็อกไว้
จับล็อกไว้
ก็มีแท็กซี่ลงแท็กซี่เข้ามาเป่านกหวีดช่วยว่าเฮ้ยทำอะไรกัน
อ๋อ อืมอืม
ทีนี้ก็เหมือนว่าจะตกใจ
อืม
ก็เลย ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไป
เขาขี่มอเตอร์ไซค์หนีไป
ก็มันนั้นก็มันก็ไม่รู้จะทำไงแล้วก็ปล่อยไปแล้วกันผมก็ได้โทรศัพท์ผมคืนแล้ว
อืมอืม อืม พอได้โทรศัพท์คืนแล้ว
ครับ
ทุกอย่างก็จบเพราะว่าเราก็ไม่รู้ตัวว่าถูกแทงว่างั้นเถอะ
ใช่ ครับ
อ่าฮะอ๋อ
ก็กำลังเก็บของจะกลับบ้านเฮ้ย
อืม
มองดูเสื้อเฮ้ยทำไมมีเลือด
อืม
คลำหน้าดูก็ไม่มีอะไรแล้วเปิดเสื้อดูเอามีแผล
อ่า อ๋อ
ก็ตกใจว่าโดนแทงนะ
อ่าฮะอ่าแล้วยังไงต่อแล้วใครไปส่งที่โรงพยาบาลครับ
ทีนี้ผม ก็มีพี่มอไซค์ใจดีคนหนึ่ง
อ่า
ก็ผมก็บอกว่าพี่ช่วยผมหน่อยผมโดนแทงมา
อ่า
ช่วยส่งผมหน่อยก็โอเคก็ขึ้นซ้อนไป
อ่า อืมแต่ก็รอดมาได้
รอดมาได้
รอดมาได้ด้วยหนึ่งก็คือทักษะที่เราได้ฝึกฝนมา กับสองก็คือ
ร่างกาย
สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอือฮึเนื่องจากทั้งสองคนมีประสบการณ์จริง อยากจะให้ทั้งสองคนเนี่ยลอง กล่าวตักเตือน เพื่อนๆที่ชมรายการอยู่หรือผู้อื่นที่ชมรายการอยู่ว่าถ้าเกิดเหตุการณ์เหมือนเราเนี่ย ควรจะทำอย่างไร
ก็คือถ้าเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ย สิ่งสุดท้ายที่เราต้องทำก็คือ สู้มันก็คือทางเลือกสุดท้ายแต่ถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็ไม่ควรจะสู้ครับเพราะว่า หนึ่งแหละเราไม่รู้ว่าอีกฝ่ายน่ะจะเป็นยังไงถ้าเขาเป็นอะไรไปเราก็อาจจะรู้สึกผิดอย่างนี้ก็ได้ก็ใช้ความรู้ที่เรามีอยู่ด้วยความระมัดระวังครับ
อือฮึอือฮึ
ผมก็กีฬาต่อสู้หลายคนอาจจะกลัวว่ามันอันตราย แต่ว่าถ้าเกิดเราฝึกไว้เราจะได้ร่างกายที่แข็งแรงและมีทักษะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับ
อือฮึ อือฮึอือฮึนี่แหละครับคือความคิดเห็นทั้งหมดของน้องๆวัยทีน ที่โรงเรียนบดินทร์เดชา สิงห์สิงหเสนีนนทบุรีครับ วันนี้รายการ วาไรตี้ทีน วาไรตี้มันๆของคนวัยทีนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ แต่ก่อนจะลาท่านไป ยังมีน้องอีกท่านหนึ่งที่กล่าวปิดรายการแทนผมครับ
This is the opinion of teenager from Bodin Decha Singh Singha Seni Nonthaburi School. Variety Teen have to say goodbye. See you next time on Thai Pirom Cable. สวัสดีค่ะ
ที่นั่งอยู่ทั้งหมดนี่เป็นตัวแทนทีมชาติไทยที่ไปแข่งที่ประเทศจีนด้วย แล้วก็กลับมาด้วยแชมป์
กว่าที่จะได้แชมป์มันก็ต้องผ่านอุปสรรคมาเยอะครับ ต้องซ้อมให้หนักเพื่อจะคว้าแชมป์ครับผม
ความใฝ่ฝันสูงสุดของเราคือ
ก็เป็นนักกีฬาทีมชาติครับผม
เจ็บตัวสูงสุดถึงขั้นไหน
หัวฟาดพื้นนะครับ
แล้วพื้นแตก โรงเรียนนี้มีดาวเด่น AF หลายคนมาก เราก็เป็นทายาท AF ของเบญจมราชานุสรณ์
ได้ที่ 4 ค่ะ ของ True Academy Fantasia ถือว่าเป็นโรงเรียนสาธิต Academy
นะ
ตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยเหมือนเทียนที่กำลังจะ มอดดับลงไปเรื่อยๆครับเทียนเล่มหนึ่งเนี่ย ส่องแสงสว่างได้ทั้งประเทศ แต่ถ้าเทียนถูกแยกไปเป็นหลาย ๆ เล่มอ่ะมันก็จะทำให้คุณภาพของเทียนเนี่ยต่ำลงไปเรื่อยๆ